เต่าหับ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถิ่นอาศัย พบในอินเดีย อินโดจีน มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สำหรับประเทศไทยพบมากแถวภาคกลางและภาคใต้ พบตามที่ชุ่มน้ำในที่ราบลุ่มได้แก่ หนองน้ำ ทุ่งนา ลำคลอง แม่น้ำ รวมทั้งลำธารบนภูเขา บางครั้งพบอยู่ไกลจากแหล่งน้ำมาก เต่าหับกินพืช ผัก ผลไม้ ปลา หอย ปู กุ้ง พฤติกรรม ชอบอยู่ตามห้วย หนอง คลอง บึงทั่วไป ชอบอยู่บนบกมากกว่าอยู่ในน้ำชอบหมกตัวอยู่ตามกอหญ้า สถานภาพปัจจุบัน สิ่งมีชีวิตที่เกือบอยู่ในข่ายใกล้การสูญพันธุ์ วัยเจริญพันธุ์ เต่าหับผสมพันธุ์ในน้ำ แต่วางไข่บนบกปีหนึ่งวางไข่หลายครั้งทว่าวางไข่ครั้งละ สองถึงสาม ฟองเท่านั้น ระยะเวลาฟักไข่นาน เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย วัน